สวัสดีครับเจาะข่าวเด่น 17:44 นาทีนะครับท่านผู้ชมครับคงจำได้นะครับดร.สวิทย์ธรรมสโรจน์นั้นอ้างอิงข้อมูลการวิเคราะห์ของดร.ก้องภพอยู่เย็นนะครับว่า 12 มิถุนายนจะเป็นวันแรก แล้วจากนั้นก็จะมีเรียงลำดับกันไปเนี่ยนะครับว่าอาจจะเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเป็นต้นว่าแผ่นดินไหวใหญ่ ซึ่ง มีการอ้างอิงถึงปรากฏการณ์2ตัวก็คือดาวเคราะห์มาเรียงตัวกัน แล้วก็พายุหรือว่าลมสุริยะ ทั้งจากพระอาทิตย์ของเราแล้วก็นอกระบบสุริยะจักรวาล หลังจากนั้นเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับมีนักวิชาการหลายท่านเนี่ยนะครับเป็นต้นว่าอาจารย์ที่จุฬาดร.สทนวิจารณ์วรรณรักษ์ซึ่งก็เคยมานั่งคุยกันยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้เพราะ ดาวเคราะห์เรียงตัวไม่มีผลกับโลก ขณะที่ลมสุริยะก็ไม่มีผลที่จะทำให้เกิดการเดือดของแกนโลกแต่ประการใด เช่นเดียวกันเนี่ยนะครับอาจารย์บุญรักษาสุนทรธรรมผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ซึ่งก็ยืนยันเนี่ยนะครับว่ามันไม่มีผลกระทบต่อผิวโลก เพราะฉะนั้นหลายท่านบอกว่าอย่าไปแตกตื่น เป็นไปไม่ได้เป็นการวิเคราะห์ที่ไม่มีการอ้างอิงได้ทางวิทยาศาสตร์ แต่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น คนที่ประจวบคีรีขันธ์แตกตื่นกันพอสมควรล่าสุดเนี่ยนะฮะถามไถ่กันเข้ามามาก ที่พังงาที่น้ำเค็มมีคนอพยพไปหลายหลังคาเรือนออกจากพื้นที่เอาไว้ก่อน ที่สมุทรปราการก็เช่นเดียวกันเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพรุ่งนี้ 12 มิถุนายน ถ้าเราจะปล่อยเรื่องนี้ผ่านเลยไปก็ดูจะไม่รับผิดชอบกับเรื่องที่เปิดประเด็นขึ้นมาเพราะฉะนั้น ต้องมาคุยกันในวันนี้อีกสักครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับวันนี้จะพูดคุยกับดร.สมิทธธรรมสโรจน์นะครับ เพราะว่าติดต่ออาจารย์สทนท่านกำลังสอนหนังสืออยู่อาจารย์บุญรักษานั้นกำลังเดินทางเนี่ยนะฮะ ดร.สมิทครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุรยุทธ์
ครับหลังจากที่เป็นข่าวออกไปเป็นไงบ้างฮะอาจารย์สมิทฮะ
โอ้ผมก็โดนด่าตลอดนะครับ
ฮะ
โดนด่าโดนวิพากษ์วิจารณ์ทางอินเทอร์เน็ตแต่ไม่เป็นไรนะผมคิดว่านักวิชาการนะมีมุมมองที่แตกต่างกันนะครับ
ครับ
เพราะว่าข้อมูลที่ดร.ก้องภพให้มาเนี่ยผมก็เห็นด้วย แล้วบางท่านเนี่ยที่เป็นนักวิชาการก็บอกว่าอันนู้นก็ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่
ครับ
แต่ นักวิชาการที่ท่านบอกว่าไม่ใช่อ่ะท่านไม่มีข้อมูล นาซาเนี่ยเขาปล่อยจรวดลงไป 3-4 ดวงนะฮะ
ครับ
ออกไปใน ไปสำรวจพลังงาน
อืม
ลมสุริยะเนี่ยในจักรวาลอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงกับเราเนี่ย
ครับ
เขาถึงมีข้อมูลว่าลมสุริยะเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่ง
อืม
ที่จะมีผลกระทบต่อผิวโลกนะครับส่วนในความดึงดูดของดาวแต่ละดวง
ครับ ฮะ
ที่มีต่อกันเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ข้อมูลของเราเนี่ยเราก็ยังไม่มีนะฮะว่ามี
ครับ
แรงดึงดูดของดาวแต่ละดวงซึ่งบางทีมันใหญ่เป็น 20-30 เท่า
อืม
กว่าของเราและดวงอาทิตย์ที่อยู่ในสุริยะระบบสุริยะอื่นเนี่ยใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ที่เรามีอยู่นี่ตั้งหลายเท่าเพราะนั้นพลังงานและเกิดจุดดับที่อยู่ใน
ครับ
black spot ที่อยู่ในผิวของดวงอาทิตย์แต่ละดวงเนี่ย
อืม ฮะ
ถ้ามันส่งพลังงานและลมสุริยะออกมาเนี่ยความรุนแรงมันจะมีมากขึ้น
ฮะ
เพราะฉะนั้นผมไม่โทษอาจารย์ที่ท่านออกมาคัดค้านหรอกเพราะท่านไม่มีข้อมูล
ไม่แต่ว่าเราว่าคุณสมิทธมันคนละทฤษฎีเลยนะฮะ
แต่
ของที่คุณสมิทบอกเนี่ยคือมันมีผลแต่ว่าทางนั้นเนี่ยบอกว่ามันไม่มีผลจริงๆคือ ไอดาวเรียงตัวเนี่ยก็คือดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ก็ทำให้แค่น้ำขึ้นน้ำลง
ครับ
ถ้าเอาดวงอื่นมาเรียงกันก็จะไม่มีอิทธิพลคิดออกมาคำนวณมาเป็นจุด0000อะไรเลยเนี่ยฮะ
ครับ
ฮะเป็นยังไงฮะ
ก็อันนี้ก็อาจจะเป็นจริงอย่างนั้นนะแต่ว่าดร.กงภพบอกว่าทฤษฎีอันนี้เป็นส่วนหนึ่ง
อืม ครับ
นะในการเรียงตัวของดวงดาวและดวงดาวที่อยู่นอกสุริยะจักรวาลของเราเราก็ไม่มีข้อมูลว่า
ครับ ฮะ
มันมีดวงดาวอื่นๆที่อยู่ในนอกสุริยะจักรวาลเราเนี่ย
ครับ
มันใหญ่ๆกี่ดวงมีแรงดึงดูดแค่ไหนเราก็ไม่มีทราบยังไม่มีการตรวจวัดไม่มีการค้นพบแต่ที่ดร.กงภพห่วงก็คือว่าลมสุริยะเนี่ย
ครับ ฮะ
เขามีการตรวจวัดแล้วเขารู้ว่าพลังงานที่มันแต่ละ ลมสุริยะจากดวงอาทิตย์ดวงอื่นปล่อยออกมาเนี่ยมันมีพลังงาน
ครับ อืม
เขามีเครื่องมือเขา มีการสำรวจเพราะนั้นก็ถึงออกมาแจ้งได้แล้ว
ครับ
ในโลกเราเนี่ย ผมคิดว่ายังมีสถานีไม่กี่แห่งที่สามารถจะตรวจวัดลมสุริยะได้เท่ากับองค์การนาซาของสหรัฐครับ
ครับ อันนี้คุณสมิทค่อนข้างยังเชื่ออยู่
เพราะผมยังเชื่ออยู่นะก็ลองดูแล้วกันมันอาจจะไม่เป็นจริง อย่างที่เราคาดการณ์หรอกครับแต่ยังมีอีกหลายวันอย่างที่คุณสุยุทธมีข้อมูลจากดร.กองภพมีอีกหลายวันซึ่ง
ฮะ
มีการทำนายว่าความรุนแรงความเข้มของลมสุริยะมันจะมีสูงขึ้นเพราะบางครั้งจะทำให้ผิวโลกมีการสั่นสะเทือนถึง7ถึง8ก็มีใช่ไหมฮะในข้อมูลที่ให้ไปนะครับ
อืม ฮะ ฮะ คือข้อมูลดร.ก้องภพเนี่ยจะมี12มิถุนาแล้วก็จะมี 9กรกฎาคมแล้วก็ไล่เรียงไปจนถึงตุลาธันวาเนี่ยนะฮะ
เพราะฉะนั้นลอง ครับ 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 ในวันต่างๆเนี่ยมี ในวันต่างๆมีความรุนแรง ของการสั่นไหวของ แผ่นดินเนี่ยรุนแรงมากกว่าวันที่12อีก
ครับอย่างวันที่12 คือพรุ่งนี้เนี่ยนะฮะ
นะมัน ครับ
ข้อมูลที่คุณสมิทได้จากดร.ก้องภพเนี่ยคือยังไงฮะเพราะว่าทางนักดาราศาสตร์ที่เมืองไทยก็บอกว่าเมื่อพรุ่งนี้ก็ไม่มีดาวเรียงตัว
แต่ ผมไม่ทราบว่าดร.ก้องภพท่านเอาข้อมูลมาเพิ่มเติมมาจากไหนแต่ท่านยังมั่นใจอยู่นะฮะ
อืม ฮะ
ท่านมีการติดต่อมาเหมือนกันท่านก็บอกท่านยังมั่นใจอยู่
อืม
ว่าโอกาสที่จะเกิดมีแต่อย่าเพิ่งเป็นห่วงนะคือคนไทยเราเป็นห่วงว่ามันจะเกิดเฉพาะประเทศไทยมันไม่ใช่
ครับ อืม
มันอาจจะเกิดที่ไหนก็ได้เกิดที่ฟิลิปปินส์ที่ญี่ปุ่นที่สหรัฐอเมริกาหรือที่ไหนก็ได้
ฮะ
นะเปลือกโลกในโลกมันหมุนอยู่ตลอดเวลานะฮะ
อืม
พลังงานที่มันจะส่งมาถึงกระทบต่อผิวโลกเนี่ย มันอาจจะไปเกิดในส่วนไหนของผิวโลกก็ได้
ครับ
มันอาจจะไม่เกิดที่เราแต่ที่ออกมาเตือนเนี่ยถ้ามันเราก็ต้องมาดูว่าถ้ามันเกิดที่เราเราจะมีผลกระทบอย่างไรถึงออกมาเตือนเท่านั้นเอง
อืม ฮะถ้าพรุ่งนี้ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยสมมุตินะฮะ
ครับ
คุณสมิธจะถ้าเกิดจะมีคนถามคุณสมิธจะว่ายังไงฮะ
ผมก็บอกผมไม่ทราบนะข้อมูลมีอย่างนี้นะฮะแต่เตือนออกมานะฮะถ้ามันเกิดที่อันดามันเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเราไม่เตือน
อืม ฮะ
แต่ถ้ามันไปเกิดที่อื่นเราก็ไม่เป็นไรเราก็ฟังเอาไว้ดูเอาไว้นะฮะ
อืม
มีอะไรผมเนี่ยไม่อยากพูดเรื่องนี้เพราะโดนต่อว่าโดนด่ามามากแล้วอยากพูดเรื่อง น้ำประปาเราจะไม่มีกินอีก2 เดือนข้างหน้าเนี่ย
ครับ
อย่างนี้เราคุยกันเรื่องนี้ดีกว่าเพราะมันจะแห้งแล้งมันจะถึง
ฮะ ฮะเดี๋ยวน้ำประปาผมถาม ตรงนี้เอาให้ชัดๆนิดนึงก็คือว่าล่าสุดเนี่ยอาจารย์สมิธก็ยังเชื่อข้อมูลการวิเคราะห์ของดร.ก้องภพอยู่
ครับ
ถึงแม้ว่าที่เมืองไทยจากฝ่ายต่างๆเนี่ยเขาจะยืนยันว่ามันอธิบายไม่ได้ทางวิทยาศาสตร์เลยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการไปเชื่อมโยงไปเอง ไปอ้างอิงบางทฤษฎีของอินเดียซึ่งมันไม่เคยได้รับการพิสูจน์เลยแผ่นดินไหวยังเป็นปรากฏการณ์ที่ ยังไม่มีใครทำนายพยากรณ์ได้คุณสมิธไม่คิดว่าจะออกมาแนวนี้
ครับใช่ครับเพราะว่าคนที่เรายังทำนายไม่ได้ก็เพราะว่าเราไม่มีข้อมูลแต่คนที่เขามีข้อมูลเนี่ยก็อาจจะสามารถทำนายได้นะครับ
อืม ครับครับ
เพราะว่านั้นเราอย่าไปคิดว่าเราไม่มีข้อมูลแล้วเราก็บอกเราไม่เชื่อ
อืม
การมองเลขอย่างมองเลข10เนี่ยตัวเดียวเนี่ยนะบางคนบอกเนี่ยเลข10 5คูณ5 5บวก5เป็น10 แต่ผมมองเป็น2คูณ2คูณ5กับ10 นะ
ครับ อืม